อะโหลอะโหลเด็กอยู่ไหนตรงนี้มีฟรี Robux นะออกมาเฮ้ยหมาใครมีปอกคอ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
มีรายงานว่าเจอกวางที่ยืนสองขาอยู่ในป่าแล้วสัปดาห์ต่อมาก็มีเด็ก4คนหายตัวไปในป่านั้นหลังจากที่ตำรวจค้นดูแล้วไม่เจอหลักฐานอะไรเลยป่านี้ก็เลยถูกปิดไปดังนั้นเราก็เลยมีเวลา 99 วันไปนั่งเล่นป๊อกเด้งอยู่ในป่า เอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วค่อยไปหาเด็กหายอ่ะผมว่าวางที่ดักกระต่ายไว้ด้วยจะได้มีอะไรกิน โอ้ มือแล้วเหรอ มานี่กระต่ายเฮ้ย เฮ้ยเอา เฮ้ย <gasps> What the แปลว่าป่านี้มีตัวจริงๆอ่ะโอ้ยใครต้องการตีนกระต่าย อ้าวนี่เอาไป ได้ขวานมาแล้ว โอ้ยเครื่องบินตกมีกล่องด้วย อุ้ย อะไรอะปืนอุ้ย เอ้าถ่านกระสุนปืนน็อตโอ้ยหนังหมาป่าต้องการพอดี หลบเหรอนี่หนังหมาเดี๋ยวเราสร้างกับดักเผื่อไว้เผื่อมีตัวอะไรมาโอ้ยกูเผลอเหยียบแม่ง เอาล่ะเด็กคนแรกที่เราจะหาคือใคร ไดโนคิดด้านหลัง450เมตร โอ้ note from hunter โน้ตจากนักล่าแถวนี้พวกเขาบอกฉันว่าอย่ามาล่าสัตว์แถวนี้เพราะกวางที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นฉันน่าจะฟังพวกเขาตอนนี้มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่นอกหน้าต่างมองอยู่กระสุนใช้ไม่ได้ผลลองแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าจะรอดคืนนี้ไปไหมแล้วก็เป็นรูปหน้ากวางผมว่าพี่ชายกลายเป็นอาหารค่ำไปแล้ว A mysterious group make this way toward เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะโอ้ยลัทธิลัทธิ go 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 ไอ้หนุ่มไงเฮ้ย จะมายืนทำไม นี่มานี่มานี่นี่ เหยียบดิ เฮ้ยเหยียบ เออ โอ้หนีไปแล้วเราจะเอาร่างไปทำอะไร เผาไหม เอาไป เชื้อไฟฟรีเอาล่ะดูเหมือนว่าเราต้องปรับปรุงบ้านของเราเพิ่มเพราะมีตัวมาบุกด้วยอ่ะ นี่ เราต้องวางสิ่งนี้หนึ่งอันเพื่อกันลัทธิมา เพื่ออะไรเฮ้ยพ่อค้าหนังหมาป่าเหรอมีเดี๋ยวเนี่ยไป ครั้งนี้ขอถุงดีกว่า โอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย โอ้อะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยนี่ไงเด็กไดโน่ใช่ไหม นี่จับเด็กมาต้องมาโบกปูนแล้วก็ทาสีห้องให้ด้วยเนี่ยโคตรลงทุน นี่ถึงแล้ว อันนี้ก็ได้หนึ่งคนแล้วทุกคน
What is that?
ตัวอะไรเนี่ยอ้าวเด็กคนที่สอง คลาเคนชิดอยู่ด้านหลัง700 เมตร เฮ้ยเฮีย อะไรอะ อะไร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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮียเฮียกับดักกับดักเฮ้ย ปึ๊บมา โดนรีมูเวอร์ โอ้ มันกลัวไฟไอ้นกฮูกมานี่มันจะทำให้เราอยู่ยากขึ้นเยอะเลยทุกคน ไอ้เหี้ยหมามาแต่ว่าชิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้โปรดปล่อยอ้ายไปหาเด็กหน่อย เฮ้ยมันจะหาตอนคืนไม่ได้นะโว้ย เฮ้ยโอ้โห ลัทธิมา เฮ้ยเฮ้ย หมดสักทีเฮ้ยอย่าตกตอนนี้ไฟจะดับแล้วเนี่ยดับแล้วอ่ะมันมีคนมาเล่นกับผมด้วยแล้วเขาออกอ่ะ ช่วยทำให้แคมป์ไม่รกมันจะตายไหม
Hey yo, what the?
อาโลพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นมนุษย์ต่างดาวไหม
เป็นจ้า
มาจากดาวไหน
ดาวซินโดรม
โอ้ยมันมองอ่ะเฮ้ย
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ
อุ้ยมันไปแล้ว
พลังพระ
เฮ้ยพระสงฆ์ไปไหนไปด้วย โอ้ยหลวงพี่มีปืนด้วย สู้เขาสู้เขาเอา มาดิหลวงพี่ครับ someone help เวียบ วิ พระสงฆ์ พระตื่นเร็ว Can you help this guy?
ยิงไหล
Bro, what are you talking about, man?
เอาล่ะรอบนี้ผมกดมาใครไม่รู้3คนน่าจะดีกว่าอยู่คนเดียว เหมือนจะเป็นเข็มทิศกับเวลาเอาไว้บอกว่ามันขึ้นด้านขวาด้วยอุ้ยดีไม่ต้องสร้างเองเดี๋ยวผมจะช่วยแบ่งเบาภาระเพื่อนด้วยการ ทำอาหาร ทำเสร็จแล้วมาเก็บที่ตู้เย็นด้วยจะได้ไม่เน่าต่อไปใส่เกลือ ผมเล่นคลาสพ่อครัวมันก็เลยแถมมาให้ทำให้อิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเราเอาอาหาร3ชิ้นไปใส่ที่หม้อ เราก็จะได้ซุปหม้อใหญ่ที่กินทีเดียวอิ่มเลยแล้วเราไปเก็บโอเคเราไก่ไปทำหมดตู้เย็นเลยในตู้เย็นก็จะมีแต่ซุป ใส่เกลือใส่เกลืออันนี้เรากินเอง อร่อย กุญแจสีฟ้าโอเคเราเจอรังเด็กคนที่2แล้ว อ้าวคราเค้นคิดนี่มานี่ เดี๋ยวผมจะคราฟบูทแพดแล้วกัน มันเอาไว้วิ่งเร็วตอนออกตัว เฮ้ย ชีส โอ้นี่อะไรเนี่ย อุ้ยหลายตัวเลยอะลัทธิ เอาว่ะ เอาเพื่อตายโดนอะไรอะ เฮ้ยหมา ดีนะมีเมดคิดเอา โอ้ยกล่องอะไร เอ้ยกล่องเหล็ก เอาตายแล้ว มานี่เลย พากูสวยเฮ้ยโอ้ ไป ดีนะมีเม็ดคิดอีกอันหนึ่งโธ่โอ้ขอบคุณมากเลย เอาละเด็กคนที่3เดี๋ยวเราเอาชุดไปเผื่อเพื่อนด้วยนะเพื่อนใส่ชุดหนังอยู่เลยอุ้ยแต่มันหนาวมากเลยตอนนี้มันหนาวตายได้ไหม อุ้ยโอ้ยหนาว หนาวโอ้ฉันหนาวจังเลยยันมาส่งถึงบ้านแล้วเด็กคนที่3เอานี่เพื่อนเอาไปใส่ดีด้วย เอาสร้างอะไร teleport เหรอขึ้นมาดิมันต้องสร้างอีกอันหนึ่งอะถึงจะใช้ได้ teleport เอาล่ะเด็กคนสุดท้าย โคอาล่าคิด ผมว่ามันอยู่ในโซนน้ำแข็งแน่เลย เอ้ยอุ้ยหนาวหนาวหนาวโอ้ยวิ่งไม่ได้ด้วย โอ้ต้อง craft ชุดก่อนแน่เลยเฮ้ยฮัลโหลคิดว่าเจอเด็กแล้วอ่ะอยู่ที่โซนน้ำแข็งเห็นว่ามันมีร้านทำเสื้อผ้าอยู่เราต้องไปทำก่อนเราเริ่มจาก หูฟังก่อนแล้วกันนะ น่าจะทนหนาวได้นิดหน่อยโอเคเราต้องทำชุดหนังเพิ่มเราจะได้อยู่ได้นานกว่านี้ เพื่อนระวังหนาวเพื่อนเพื่อนตัวแข็งแล้ว
2 hours later.
เอาละผมไปฟาร์มมานี่มีพอทำหนังไหม หนังจิ้งจอกตีนกระต่าย เยี่ยม โอ้แต่ว่าเศษเหล็กเราเยอะเลยเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราคราฟนี่เลยละกันใช้เหล็กเยอะ ที่สร้างกระสุน เราจะได้ไม่ต้องไปเดินหากระสุนกันอีกไง โอเคเราเดินฝ่าหิมะมาแล้วเหมือนจะมีที่ข้างหลังตรงนู้นอีกเนี่ย อุ้ยกล่องอะไรอ่ะอู้ เฮ้ย Gem of Forest Fragment คืออะไรแล้วก็มีคุณไหนด้วยโอ้ย
O cholera, czy to Freddy Fazbear?
เอาล่ะพร้อมแล้ว โอ้มันวิ่งมาแล้วชิด โอ้ อุ้ยได้แล้ว มานี่เร็วทำเวลาหน่อย มันจะมืดแล้วเนี่ยต่อไปเปิดกล่องได้อะไร เพชรโอ้เพชรหนึ่งอันเยี่ยมเยี่ยมจริงๆมันมืดแล้วเนี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันมืดไวจังอะเฮ้ยเดี๋ยวก็ ไฟฉายพิฆาตตรงตา กูวิ่งจังหวะนี้ ฮึบ เฮ้ยกูปั๊มเลือดสู้หิวจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเจ็ดเจ็ดโก เป็นไง เอาเราหาเด็กคนสุดท้ายเจอแล้วนี่ ยูฮูเราใช้เวลาไปทั้งหมด93วันในการหาเด็ก4คนเจอไม่อยากจะเชื่อ ไปไม่คนเด็ก เฮ้ยจะรีบไปไหนไอ้กวางกลับมาก่อน นี่ กลับมาคุยกันก่อนมา เฮ้ยนี่ เฮีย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 คุณนาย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  ชิดโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยว้าย โอเคก็เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบใจมากนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะแม้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เลยผมติดโปรเจกต์มหาลัยส่งรายอาทิตย์เลยอะไรวะก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาลงเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะหาเวลามาให้ได้แหละแต่ก่อนจะกันไปเราก็ต้องมีคำถามก่อนแรกคำถามคือคุณต้องมาช่วยเด็กอยู่ในป่าคุณจะต้องทำอย่างไร นะก็โอเคสำหรับเกม Roblox Map 99 Day in Forest ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า
But we can always shake it, shake it, shake it.